สวัสดีครับมนุษย์โลกเชื้อสายสล็อตเกมมิ่งทุกท่านนะครับ พบกับผมน้องไซ ผมเป็นเพื่อนกับเจ้าเหมียวสไปเดอร์แมวนะครับ ต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Daddy Vacation นะครับวันหยุดของคุณพ่อนั่นเองนะครับ เป็นเกมสล็อตที่อยู่ในค่าย Space Gaming นะครับ ที่น้องไซอยากหยิบเกมเกมนี้ ขึ้นมาเพราะว่าหนึ่งเลยมันแตกยาก แต่มันมีข้อดี มันแตกยากแต่มันมีข้อดีนะ คือเวลามันแตกมันแตกแพงนะครับ ก็ตามอัตราการจ่าย น่าจะอยู่ซ้ายมือของ ท่านผู้ชมเลย ก็ตามนี้ ก็อธิบายไม่ได้ลองเล่นเลยแล้วจะรู้ละกันเนาะวันนี้น้องไซมีทุนอยู่ 2,000 บาทนะครับ คือค่าอาหารเม็ดที่เจ้านายให้มาซื้อข้าวกินนะ แต่ว่าเอามาเสี่ยงโชคก่อนเผื่อจะดวงดีเปลี่ยนจากอาหารเม็ดเป็นโอมากาเสะนะครับ ก็จะเริ่มเลยละกันด้วย bet ไม้ละ 80 80 ละกัน 80 ผิดได้ประมาณ 25 ไม้ติด ก็คงไม่มีใครดวงซวยขนาดนั้นที่จะไม่ถูกเลยเนาะ25 25 ไม้ เมื่อพร้อมแล้วปรับ high speed เรียบร้อยเราจะไปแบบไวๆเลยละกัน หมุน 50 รอบไป ได้กำไรสัก 1,500 ถึง 2,000 เดี๋ยวค่อยเพิ่ม bet เป็น 160 ละกันนะครับ เมื่อพร้อมแล้วก่อนที่จะลุยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับน้องไซด้วยนะครับ ลุย ก็ไม่มีอะไรมากเลยในเกมเกมนี้นะครับ คือยังไงก็ได้ให้มันเกิดคุณพ่ออย่างเงี้ย5ตัวขึ้น หรือไม่ก็นี่ step ขึ้นไปคือ จักรยานกระเป๋าเดินทางบอลลูน รถไฟฟ้าเครื่องบินแล้วก็ ลูกของคุณพ่อ ก็ตามนั้น อันนี้ได้จักรยาน3คัน ก็เป็น big bonus ละ800แต่ยังไม่พอนะครับ หมวกรางวัลย่อยไปยาวไปตามหา คุณพ่อสัก5-6ตัว เฮ้ย รถไฟมา 5,000 เลยถ้าอย่างนี้ หยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวขอเพิ่ม bet ก่อนละกัน 5,000 เฮ้ยหยุดดิ คุณพ่อ4คน ได้2เท่าของเงินทุน มาเฉยนะรถไฟฟ้า ครึ่งทางแล้ว อ๋อลืมบอกไปเลยว่า น้องไซต้องการเป้าหมายแค่ถึง 10,000 บาท คือกำไร 8,000 บาทแล้วจะหยุดทันทีนะครับ ไปกินโอมากาเสะดีกว่า อ้าวมาครึ่งทางแล้วมาครึ่งทางแล้ว ปรับ bet ละ160 160 แค่ได้รถไฟอีกทีก็10,000แล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหม น่าจะใช่นะ มันเป็น2เท่าของเบ็ดเมื่อกี้ก็10,000อ่ะ โอ้โห พร้อมละไป50รอบชิมลาง ได้อะไรอ่ะ บอลลูน 5,000 ปะ 5,000 เอาหยุดเลย เอา เดี๋ยวให้ขึ้นหมื่นใหม่ก่อน เมื่อกี้มันดีดออโต้ไปนะ เอาเซ็งเลย แมวแมวแมว โอ้เมื่อกี้ขึ้นหมื่นแล้วอะ อีกสักครั้ง ไขว้กัน2แถว 1,000 จักรยานมาก็ได้เนี่ย โอ้โห หมวก อีก500อ้าว คุณพ่อ5ตัว คูณ10ครับ 1,600 สำเร็จภารกิจ สำเร็จโทษ ก็ตามที่เห็นเลย เวลา มันแตกยากจริงนะ แต่ว่าเวลามันแตกมันได้เยอะนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันสำหรับนุชทุกคนนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับเกม Daddy Vacation แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามผลงานของน้องไซด้วยนะ และเพื่อนของน้องไซด้วยเจ้าเหมียวสไปเดอร์แมวในช่องสไปเดอร์แมวนะครับ มีช่องทางการติดตามทั้งใน Facebook นะครับ แล้วก็ใน TikTok นะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ